ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Horrorgamerreview นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม waveza นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่เกม เอา นี้นะครับ ก็รู้สึกว่า part หนึ่งกับ part สองรู้สึกว่าคุณลิงมิกเซอร์จะเป็นคนรีวิวนะครับ ก็ผม waveza นะครับ ไม่ใช่คุณลิงมิกเซอร์นะครับ ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดครับ โอเคครับ เรามาก็มาต่อกันเลยครับ ก็รู้สึกว่า item เดี๋ยว item มาโอเคครับ ผมไม่ใช่คนพูดมากนะครับ ก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยเย้ใช้ flathead เย้ item นะ flathead โอเคครับ ตรงนี้มี save ครับ แล้วก็ไปเอารหัสกัน รหัสไปอยู่ห้องนี้ อ่า ห้องมืดก็ต้องใช้ lighter ตะเกียงมันจะอยู่ในกรงอ่ะ อ่า จุดไฟ เย้ เนี่ย มันจะเป็นอักขระอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ อ่านเลยก็อ่านไม่ออกอ่ะ ฉะนั้นเราต้องมองผ่านกรง นี่ ห้าสามเจ็ดหกครับ รหัส save มาเราก็ไปกันเลย ตู้มีอะไรบ้างวะ โอเคครับ เฮ้ย โอเคครับ ตู้ว่างอะปลอดภัย ปลอดภัย ห้า เอ้ย สองสาม เจ็ด หกครับ โอเคครับ ได้รหัส ได้กุญแจ เอ็น เค โอเคครับ save save เนี่ย มันเป็น เนี่ย มันเป็นของประตูตัวเนี้ย เนี่ย ประตูตัวนี้แหละ แต่เราจะเปิดไม่ได้ครับ มัน มันจะมีไอ้ ไอ้เบะ ไอ้เบะมันซ่อนอยู่ในตู้ข้างๆเราเอง เนี่ย พอเราไปกดปุ๊บปุ๊บเนี่ย ไม่ได้ละ เอาแล้ว อุ้ย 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 เชี่ย ตกใจไปเลย โอเคครับ มุกเดิมอะ เขาไปหลบในกรง อุ้ย ออกมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ตกใจหมดเลย อ้าว ไปแล้วเหรอ แล้ว save รอดแล้วก็ save อุ้ย น่ากลัวว่ะ ตื้อดื้อดื้อดึงตึงตื้อดึงตึงตื้อดึงตึงตึงโอเคครับ เดี๋ยว เอ็น เค เย้ save แบบจึ๊บจึ๊บอ่า เราก็ขึ้นบนกันไปก่อน แล้วก็มาเอา light bulb อ่า แล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม โว้ยฟ้าผ่า แล้วก็เลื่อนกอง เลื่อนกอง เลื่อนกอง ไป กุญแจหรืออะไรอันนั้นมัน lighter โฟร์อ๋อ เนี่ย ไฟเราหมดละ แล้วก็เติม lighter โฟร์อ่า save ก่อน เกมนี้ต้อง save บ่อยๆอ่ะ โอ้โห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  อ่า แล้วก็มาสำรวจห้องข้างล่างมันเป็นห้องมืด จุด lighter กันเลย บึบ โอ้ ทาเคชิ โอ้ ชิโรชิ เออ อย่ากลัวฉันเหมือนอะไร ฮ่าฮ่าอะไร ทาเคชิเนี่ยเป็นไรไหม โอ้เย่ เออ อะไรวะ ช่างมันเถอะ There's nowhere to run ไม่มีทางหนีรอดอ่ะ ประมาณนั้น If only I อ๋อ เหลือฉันคนเดียว ฉันจะดื้อ I would ไปเอออ่านไม่ออกปะ โอ้ อ่านไม่ออก อ่า โอเคกันมันก็บาไปทักเชอ่ะเราก็ save อ่า เราก็มารูปปั้นคุณลุงคนนี้ เราก็เลื่อนไป เอาไป เลื่อนไป เนี่ย เลื่อน โอ้ย ไม่ใช่ เนาะ โอ้ย เนี่ย เลื่อน ให้มันตกไปเลย เพลง โอเคอะ ไอ้ฝา bluestone นะเราจะได้ไอเทม bluestone มานะครับ โอเคอะ ตอนนี้รู้สึกจะไอเทมเยอะมากๆ ไฟดอได้ตุ๊กตามา ไอเทม bluestone นะ อ่า แล้วก็ใส่ bluestone โอเคอะได้ละ อ่า นี่ไม่มีตา โอเคอะ แล้วเราก็ไปกันชั้นบน เนี่ย ห้องเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวมันจะออกมาจากปล่องไฟอะ โอเคครับ เราก็มาวิ่งกันต่อ โอ้ มาแล้ว Run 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 for your life sky โอเคอะ ตอนนี้ก็หนีเข้ากรงไม่ค่อยจะได้อะรู้สึกมันจะเปิดได้แล้วมั้ง โอเคอะ มันจะเปิดกรงได้นะฮะ โอ้ โอ้ย เป็นหวัด โอ้ขึ้นบนไป โอ้ย แหมจุดไฟแล้ว โอเคครับเราก็ บึบนะทีนี้มึงก็ออกมาไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับเราก็เอาตุ๊กตาโยนไปเผาแล้ว เราจะได้ redstone กับ bluestone มา อ่าเราก็ลงก็ไปชั้นล่าง เนี่ยไป ห้องนี้ห้องนี้ เนี่ยไอ้ตุ๊กตาตัวน้อย อ่าแล้วก็เอา redstone ใส่ให้มัน เย่แล้วก็เอา bluestone ใส่ให้มันอีก เย่ โอ้ได้หัวมาแล้ว ดอเฮนะฮะ อ้าว เฮ้ย โอเคครับมัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะเราก็ไม่ต้องมาสนใจอะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไอ้เบะน้อยผู้น่ารักนะ <laughs> เอาช่างมันนะเราเราไม่ต้องไปเล่นนะ เกมไร้สาระ ไอเทมเราเฮด แปะโอเคอะ แค่เนี้ยรหัสสามตัวเซฟก่อน เนี่ยรหัสสามตัวเอาจากที่ไหน อ่าคุณเบะเข้าใจดีครับเขาอยากเล่นเกมกับเรา เขาก็เลยมาเขียนรหัสไว้ให้เราอ่ะ นี่ รหัสสามตัวรหัสสามตัว ห้าสองแปดนะ โอเคครับ อ่า อืมเอาไปห้องนี้ดีกว่า หนึ่งสองสี่ห้าสองสามหนึ่งห้าหกเจ็ด อ้าว ห้า หนึ่งสอง โอเคอะโอ้ยตกใจรหัสใช้ไม่ได้ เซฟครับเนี่ยเดี๋ยวพอเราออกจากห้องเนี้ยเนี่ยไอ ไอเพื่อนเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็นอาเบะผมสีทองอะไล่ตุ๋ยเราอะโอเคอะอุ้ยอุ้ยนี่เชี่ยอุ้ยตกใจหมดเลย งั้นเราปิดไฟเลย อ้าวเฮ้ยกูมองไม่เห็น อี โอเคครับ พร้อมนะครับอืมเราจะไปลุยกันเลยโอ้เย โอ้เยโอ้เยโอ้เยอ้าวเฮ้ยแล้วกูจะขึ้นชั้นบนทำไมน่ะ โอเคครับเราให้มันตุ๋ยไปเถอะ อ้าวเฮ้ยรอดอีกอะโอ้โห เมื่อกี้เดินมาผิดทางครับแต่ก็รอดนะครับ โอ้เย งั้นเราก็ไปกันต่อเลย โอ้เย ให้เนี่ยเดินเนี่ยเดินไปก็ มันจะมีหลุมอยู่อะตกไปก็โดนไล่ตุยอีกรอบอะแต่ไม่เป็นไรอะยังไงก็โดนอยู่ดี อะงั้นเราก็ตกอะโอ้มาอีกแล้วโอ้เยโอ้เยโอ้เย เดี๋ยวทำฉันเลย Unlock the door please โอ้ยโอเคอะ โอเคอะเราก็ลงไปแล้วเหรอ Basement key โอเคครับมันมืด โอเคอะ ห้องนี้ แน่ ไอ้ เนี่ยให้เราชิดเอ้ยเดี๋ยว เนี่ยสมมติเราเข้ามาจากตรงนี้นะครับ ประตูที่เราเข้ามา เนี่ยเราก็เดินเลาะริมล่างมาขึ้นมา เจอห้องแรกเราก็เข้าไปเลยเนี่ย เราก็เลื่อนต้นคริสต์มาสมาอย่างนี้ แล้วเราก็กดชัตเตอร์ โอเคอะ นี่มันก็จะสว่างสว่างทั้ง ทั้งชั้นเลย เราก็มาชั้นหนังสือ อ่ะเราได้ item มา picture book นะ เราก็กดดูเลย picture book เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวมันแปลกๆนะ ฝีมือการระบายสีก็กากๆเลยได้ bookmark มาละ เย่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  อ่ะตรงนี้ก็มีห้องลับนะเราก็เลื่อนไว้ แต่เราไม่มีกุญแจหรอก โอเคอะนี่เราก็เอา ไม่ใช่ item ใช้ ใช้อะไรวะ Phillips head เย่ เราก็ใช้ item ใช้ Phillips head screwdriver ฟึบอ่า เราก็ จะมี bookmark นะครับ bookmark โอเคเราก็สอด สอดไปอ้าโอเคครับ ได้แล้ว รหัสมันก็จะเป็นการนับสีครับ สีแดงมีหนึ่งอันก็หนึ่งสีเขียวสอง สามน้ำเงินก็มีเจ็ด หนึ่งสองสามเจ็ดเอ้ยหนึ่งเออหนึ่งสองสามเจ็ดโอเคครับ อ๋อเดี๋ยวสกอร์ฮะหนึ่ง หนึ่งหกหกเจ็ดนะ แต่เรายังไม่เข้าเดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน ให้ save ก่อน save ก่อนลืม save แอบอะไรเงี้ย ฝาเลคเคอ่ะ อ่าเลื่อนไว้ เราเรายังไม่มีกุญแจเข้าไปไม่ได้ เราก็มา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 กันตรงนี้ อ่า ตรงนี้รู้สึกจะอันตรายนะเข้าไปครับ มันจะออกมาดักหน้าดักหลังเลยอิมิก้ากับทาเคชิโอ้โห tag team กัน แล้วก็หลบในตู้ โอเคครับ รอดรอด โอ้ย มันออกไปแล้ว เย่ นี่ เราเข้าห้องนี้เนี่ย ดูตรงพรมอะแปลกๆใช่ไหมครับ มา มี item ซ่อนอยู่ ดิสนั่นเอง แล้วก็ ไปกันต่อเลย อ่า เพื่อนเราอยู่ในตู้ครับ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ทาคุโร่ทาคุโร่ได้เป็นเลยไหมเย่เป็นชื่ออ๋อ อ๋อ ฉันทวิตไม้หัวเข่าอะไรอะไรไม่รู้ ช่างมัน เอ้ย อะไร อ๋อ มันให้วายอาก้ามา โซกไว้ได้ ยูดีคีไฟ Iron Gate key อ้าโอเคครับมันให้วายอาก้าเรามา แล้วก็ไปกันต่อเลย นะ เราก็ได้กุญแจมาละ แค่กดใช้วายอาก้า มันจะไปย้อม red key มั้ง แล้วน่าจะประมาณนั้น เราก็ได้ Iron Gate key เนี่ย Iron Gate key โอเคครับ เดี๋ยวจบ part สามไว้แค่นี้ก่อนนะครับ